ชัดนะครับ นี่ครับมี ลงวันที่ไปด้วยยี่แปด ของจริงครับ
สร้างกรรมดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับโอ้ยเนาะ เสียดายแทน เอฟ ซี เลยเนาะ งวดที่แล้วครับคำชะโนดเมืองคงนะเข้าสามตัวตรงเลยครับ โอ้ยเนาะเรามาวันที่ยี่สิบแปดเออเรามาวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าพระอาจารย์หน่อแก้วนะติดนิมนต์ที่เชียงใหม่แล้วท่านก็กลับมาทำวันที่ยี่สิบแปด แล้วก็เข้าสามตัวตรงนะแล้วเราจะมีหลักฐานนะเพราะว่าเพจ ทางเพจคำชะโนดเมืองคงลูกศิษย์ลูกหาเขาถ่ายเอาไว้นะ บอกว่าถูกกันยกตำหนักเลยครับ คำชะโนดเมืองคงถูกกันหมดเลยครับไม่ถูกกันทุกคนเลยโอ้ยเสียดาย เอฟ เสียดายแทน เอฟ ซี ครับนะ นี่แหละครับเราบอกว่าเข้าก็เข้านะเราจะมีภาพ ที่ คำชะโนดเมืองคงเพจคำชะโนดเมืองคงเขาถ่ายเอาไว้นะครับแล้ว ลูกศิษย์ลูกหานะไม่ว่าจะเป็น คนงานที่อยู่ด้านในเนี่ยถูกทุกคนครับโอ้สุดยอดสามตัวตรงนะครับสามตัว วันนี้มีอะไรที่เราจะให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับเนี่ยเป็นวงๆเหมือนนี้แหละครับ เป็นวงๆแบบนี้แหละเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เอ่อ งูกินหางเลยมาเนี่ยเดี๋ยวเราเราจะไปดูดูด้านในของจริงครับของจริงจะมี ภาพให้ เอฟ ซี ได้ดูนะ เขาเรียกอะไร เดี๋ยวเรามีของจริงครับเดี๋ยวเราจะไปไปไปดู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 นะตื่นเต้นตื่นเต้นจะพา เอฟ ซี ไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูป้ายก่อนว่าเขาพิมพ์ว่าไงนี่ครับนี่ครับนี่ พญางูเห่าดำกินหางแท้หรือปู่องค์ดำ บ่วง นาคบาทนะบ่วงนาคบาทบ่วงนาคบาทนะนี่นี่นี่ครับ อ่าไฮไลท์วันนี้นะครับ มาประดิษฐานอยู่ที่คำชะโนดเมืองคงได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ นะวันนี้เป็นโอกาสดีที่ทุกท่านจะได้เห็นผ่านช่องเรานะครับนี่ครับอยู่ในรูปนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูของจริงแล้วก็จะมีพร้อมตัวเลขในงวดวันที่ เอ่อ สิบหกมีนานี้นะครับงวดที่แล้วนะครับหนึ่งมีนา คำชะโนดแตกครับแม่ถูกกันยกคำชะโนด <laughs> สวัสดีครับคุณลุง ถูกเยอะใช่ไหม โอ้โหถูกทั้ง ถูกทั้งคำชะโนดเลยเนาะ โอ้โหฝนตก คนงานถูกเยอะมากครับอ๋อเดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบตอนที่ ในเพจคำชะโนดเมืองคงลงนะครับโอ้นอนรู้งี้เราตัดต่อไปลงดีกว่าเนาะ เออก็เกรงใจเอ้าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูรอดูงวดนี้ครับว่าเลขขันน้ำมนต์จะได้เลขอะไร นะงวดที่แล้วถูกยก คนงานเนี่ยเนี่ยเดินเนี่ยถูกทุกคนครับเดินเดินอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดู นาคบ่วง นะครับบ่วงนาค บ่วงอะไรนะบ่วงบาทบ่วงนาคบาทอะไรนี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะพาไปดู
ถ่ายได้นะพี่
นะครับครับเอานี่ครับโอ้ยขนลุก <laughs> เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่ครับท่านนำมาอยู่นานหรือยังครับนี่
จะเป็น อันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นเอ่อที่ของแท้เลยที่แบบว่า
ของแท้ใช่ครับ
งูงูกินหางของแท้เลยที่ที่แบบเหมือนมีโยม
โอ้
ก็คือมีมีเหมือนคหบดีอ่ะพี่
เหรอครับ
ที่เขาแบบว่าดูแลมานานแล้วแล้วเขามอบให้กับเอ่อที่ญาติธรรมที่เขานับถือ
โอ้ไม่อีกทอดหนึ่ง
ใช่อีกท่อหนึ่งแต่ว่าพอดีญาติธรรมคนนั้นอ่ะเขาแบบว่าเหมือนกับไม่ไม่กล้าเก็บเอาไว้แล้วก็คิดว่า
อืม
ถ้าเอามาไว้ในที่ที่เหมาะสมกับบารมีของเนี่ยปู่องค์ดำนาคบาลน่ะก็น่าจะดีให้คนได้สักการะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ได้เป็นที่มาที่ไป
อืมเอา
ชื่อปู่องค์ดำ
ปู่องค์ดำนะครับ
ค่ะ
เอาใครไม่เคยเห็นก็ได้เห็นผ่านช่องเราเลยครับเด้อเป็นครั้งแรก นี่ก็คือของที่บูชา
ใช่ค่ะ
บาป อะไรนะครับบ่วง
อ่าบ่งนาคบาศ
บ่วงนาคบาศนะครับก็จะส่วนมากก็จะเป็นไข่เนาะ
ค่ะ ใช่ไข่กับข้าวสารค่ะ
น่าจะเป็นไข่ไข่กับข้าวสารนะครับ ไปครับ พาไปดูในความรู้คร่าวๆมาที่มาที่ไปของ เอ่อ <laughs> บ่วงนาคบาศ อุ้ยของจริงเลยครับ อ่ะนะครับมาดูของจริงจากบ่วงนาคบาศที่ประดิษฐานอยู่ที่ คำชะโนดเมืองคงนะนี่ครับของจริงๆครับเกิดมาห้าสิบปีจะห้าสิบปีอยู่เลยครับนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกหลายท่านเหมือนกันนะครับก็คงจะ ไม่เคยเห็นเหมือนเรานะจะได้เห็น ทางช่องเราเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ ที่จริงมัน เราพลาดกันนะครับติดลิขสิทธิ์ครับมีเสียงเพลงเปิดขึ้นนะครับเป็นงูเห่าสีดำ นะงูเห่าสีดำซึ่ง ตามความเชื่อโบราณนะใครมีไว้ครอบครองคนนั้นจะมีบารมีสูงแล้วก็จะมีโชคลาภกับ บ่วงนาคบาศตลอดนะทั้งปีหรือว่าใครมีครอบครองไว้ ซึ่ง ตัวนี้ก็แล้วกันเอา ตัวนี้คือได้มาจาก ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์หน่อแก้วฟ้านะครับเอามา เพื่อที่จะให้พวกเรานะครับชาว ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้บูชานะแล้วก็ขอพรจากบ่วงนาคบาศนะครับดูครับเกล็ดเป็นเกล็ดเลยครับของจริงๆครับเนี่ย ของแท้นะเขาเรียกว่าเนาะนี่ครับมีคาถาบูชาด้วย ก็ ท่องตามนี้นะครับว่าเราก็ท่องไปแล้วแต่นี้ติดลิขสิทธิ์เราก็เลยลบเสียงจริงออกนะ ดูตามนี้แล้วกันนะครับ ท่องตามนี้ไปตั้งนะโมสามจบแล้วก็มีคาถาบูชา แคปหน้าจอเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับนะนี่ครับ ดูไว้ดูไว้อ่ะเดี๋ยวเรา จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปดู เลขอ่างน้ำมนต์ซึ่งให้ งวดที่แล้วสามตัวตรงๆนะครับ ถูกทั้งคำชะโนดเลยนะครับคนก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาถูกหมดเลยครับ แล้วก็มีคลิปสั้นๆให้ดูนะครับเด้อ ในงวดวันที่ หนึ่งมีนานะครับ แล้วงวดวันที่สิบหกมีนาจะได้ตัวไหนเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ นี่เป็นคาถานะครับจำไว้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอไว้ครับขอบคุณครับเด้อ นี่ครับของแท้ของแท้ครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนี่แหละ ดูชัดๆอีกครั้งครับนะเกิดมาห้าสิบปีแล้วเพิ่งเคยเห็น บางท่านอายุนะ มากกว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นก็มีนะครับผมเชื่อได้เลยว่าหลายท่านนะที่ยังไม่เคยเห็น บวงนาคบาศ อีกชื่อหนึ่งคืองูกินหางนะงูกินหางนี่ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลขอ่างน้ำมนต์นะแล้วก็จะมี คลิปสั้นๆในงวดที่แล้วให้ เอฟ ซี ได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง นะก่อนที่จะไปดูเลขในงวดวันที่ สิบหกมีนานี้นะไปดูเลขที่เข้างวดที่แล้วก่อน กอดคู่กันตัวไหนมั่ง แล้วทำไมเขาถึงจับคู่ถูกสามตัวตรงๆนะก็ยังว่าเนาะเลขเหมือนกันแต่บางท่านก็จับคู่ถูกบางท่านก็จับคู่ไม่ถูก ก็ลองดูครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไปครับไปดูเลขอ่างน้ำมนต์งวดที่แล้วกัน นี่ครับเลขอ่างน้ำมนต์ งวดที่แล้วนะขอมาจาก ลูกศิษย์นะลูกศิษย์ของคำชะโนดเลยครับโอ้ยไม่ชัดเดี๋ยวนะบงไว้ที่ เก้าสี่แล้วก็ หนึ่งแปดอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับไม่ชัดดูกันให้ชัดนะครับนี่ครับมี ลงวันที่ไปด้วยยี่สิบแปดเพราะวันนั้นเรามาวันที่ยี่สิบเจ็ด พระอาจารย์หนอแก้วฟ้าเดินทางไปติดกิจนิมนต์ที่เชียงใหม่ครับแล้วท่านก็กลับมา แล้วก็มาทำเลขในคืนวันสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบแปดครับ นะ ก็ เข้าตรงๆครับแหมเสียดายเสียดายอ่านี่ครับเข้าก็ว่าเข้าไม่เข้าก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ตามต่อในงวดนี้นี่ครับวงเอาไว้เลยครับ เนี่ยเก้าสี่หนึ่งแปดโอ้โห แปด เก้าสี่นั่นเขาบอกสามตัวตรงเลยนะครับแต่เขา <laughs> ไม่ขอลงนะครับไม่ขอออก YouTube ครับ เอาไม่เป็นไรครับก็ได้รูปมาจากเขาแล้ว เดี๋ยวจะมีวิดีโอสั้นๆให้ เอฟ ซี ได้ดูหรือเปล่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราจะเปิดให้ เอฟ ซี ได้ดูครับตอนที่เขาเข้ามาถ่าย จะได้ยืนยันว่าเราไม่ได้แม่นหลังหวยออกนะครับไม่ได้แม่นหลังหวยออก อยู่ที่วงไว้เลยครับ อ่ะอีกสักครู่ครับเราจะพา เอฟ ซี ไปดูงวดวันที่สิบหก มีนานี้นะ เลขที่อ่างน้ำมนต์คำชะโนดเมืองคงจะได้ตัวไหนนะครับเด้อ แล้วก็มาพร้อมกับอ่าบวงนาคบาศนะ เพิ่งมาติดฐานได้แค่อาทิตย์เดียวนะครับเราจากลูกศิษย์นั่นแหละนะเรามาปุ๊บ เราก็ได้มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ได้เห็นอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู อ่างน้ำมนต์ อ่ะนี่มาแล้วครับมาครับวิดีโอสั้นๆนะครับที่จะให้ เอฟ ซี ได้ดูว่า งวดที่แล้วเข้าจริงๆครับ สั้นๆจริงๆ <laughs> เพิ่งหาให้ เอฟ ซี ได้ดูเพิ่งสั้นจริงๆครับเห็นแล้วนะ โอ้โหมองมืดเลย
ชีวิตเปิดการเงินเปิดความรักเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร
โอ้ยสั้นจริง นี่ครับนี่นะครับเด้อนี่
ชีวิตเปิดการเงินเปิดความรักเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร
นะนี่นะครับประมาณนี้แหละ นะคลิปสั้นๆสั้นจริงๆครับเก้าวินาทีเท่านั้นโอ้ยเอาก็เข้าตรงๆแล้วครับมางวดนี้ไปดูกันที่ว่า คำชะโนดมันคงจะให้เลขไหนครับไปดูกันครับ อ่าได้เวลาแล้วนะหลังจากที่ได้คลิปวิดีโอสั้นๆสั้นจริงๆครับเก้าวิเท่านั้น แล้วก็มีตัวเลขวงกลมไว้มางวดวันที่หนึ่งนี้คำชะโนดมันคงจะได้ตัวไหนกันเอ่ย เลขที่ อ่างน้ำมนต์มา กอดคู่อยู่ก็มีอ่าครับ ตามต่อตามต่อ นี่งวดเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ของเรานะครับงวดที่ยี่สิบสี่แล้ว มี หกหนึ่ง นี่หกหนึ่ง แล้วก็ สี่ห้า สี่ห้าแล้วก็สามสอง นั่นแหละครับสามคู่ สามสองสี่ห้า หกหนึ่ง
ย่อเกิงท่วมเก้ากลางควัน
นะ
บุญพลา
หามุมชัดๆใน เอฟ ซี ได้ดู
น้อมสู่อันสันสองเศษดวงดวงหาไทยมนุไม่มาเมนเป้าหอดแม่นเมืองฟ้าฟังสวรรค์ ปวงเทวาอินทาไทยทานนั่นน้องเขาเป่า
ก็ลองหมุนดูนะครับ มองตามเราดูก็เลขที่เห็นก็คือ หกหนึ่งสามสองแล้วก็สี่ห้านะครับสามคู่
ปริยัติเม
งวดที่แล้วเข้าหนึ่งเก้าเอ้ยหนึ่งแปดแล้วก็เก้าสี่ตรงๆเลย
อัญชุลี
บางคนก็จับคู่แปด สี่เก้าแปดเก้าสี่ได้สามตัวตรงก็มีครับ
เมืองอุบลนครยังตั้งไม้ ตำบลนาคายอำเภอนั้นสานสุม ถิ่นอุดมสุขสมโฮมตุ่มซุ่มเส้งเกลือคุณเกลือก่อบุญ คุณทยาภูริศาสตร์อำนาจรุ่งเรืองบ่เสื่อมสูญ
นะนะครับก็
มีพระธรรม
เห็นกันชัดแล้วนะครับเนาะ ก็คงจะเห็นกันเต็มทุกๆคนละเอานะครับเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ของเราเลยครับเด้อซึ่งงวดที่แล้วเข้าสามตัวนะ ทั้งหนึ่ง ห้าห้าสี่เก้าไอ้เก้าสี่หนึ่งแปดห้าสี่ว่ะ แปด ประมาณนั้นเอานะครับ ก็ท่านใดที่เอ้าคนนี้เขาจะทาสีใหม่ด้วยนี่ ท่านใดที่จะเดินทางมา กราบไหว้บูชานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในคำชะโนดเมืองคงก็คือคำแม่ก็คือ บ่วงนาคบาศนะครับของแท้ๆเลยครับผมเห็นมากับตาแล้วครับโอ้โหสุดยอดมาก ท่านใดที่อยากมากราบไหว้บูชาก็เชิญนะครับเด้อที่ คำชะโนดเมืองคงเชิญ search มาเลยครับ search มาได้เลยนี่สงสัยจะทาสีใหม่นะช่างกำลังทำงานทาสีใหม่ อ่ะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะวันนี้ก็มาอัปเดต เลขอ่างน้ำมนต์ แล้วก็ มากบ่วง บ่วงนาคบาศให้ เอฟ ซี ได้ดูที่คำชะโนดเมืองคงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ขอท่านโชคดีในงวดที่หกนี้อีกครั้งสวัสดีครับ ต้องมีตารางไอ้ไข่งวดที่แล้วไม่มีนะครับวันนี้มีตาราง ของ ไอ้ไข่ให้โชคนะครับนี่คือตารางให้โชคอีกครั้งหนึ่งเน้นที่เน้นสองแปดเลยครับ เน้นสองแปดสองแปด ขอบคุณมากครับอีกครั้งครับโอ้ยเนาะ เดี๋ยวเพิ่งกันนั่นเลยครับเด้อ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน